สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะคะ วันนี้เนี่ยจะมาเปิดไพ่เกี่ยวข้องกับดาวราหูนะคะ วันที่ ห้า เดือน ห้า ห้า พฤษภาคมนี้ เดี๋ยวดาวจะย้ายกลับบ้านหลักนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมนะ เป็นเกษตราธิบดีค่ะ ในรอบ สิบแปด ปีเลยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ชาวกรกฎจะได้รับอิทธิพลอะไรบ้างนะคะ การงานการเงินความรัก เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ วันที่ ห้า เดือน ห้า นะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง เดือน สิบเอ็ด นะคะ ห้าห้าสองสองหนึ่งหนึ่ง อยู่ไป หนึ่ง ปีครึ่งนะ ในเรือนมรณะของคุณค่ะ เรือนหมายเลขแปดนะคะ เรือนมรณะเนี่ยเป็นเรือนเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ความลับนะคะ เรื่องที่มีการพลิกผันบางสิ่งบางอย่างนะ แล้วดาวราหูเนี่ยเป็นเลข infinity นะคะ เลขหมายเลขแปดเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่หยุดนิ่ง เกณฑ์การเดินทางนะคะ โอ้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ อลิสขอใบสุดท้ายนะคะ ให้กับชาวกรกฎนะ เกษตราธิบดีเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะ เกษตราธิบดีเนี่ยหมายถึงว่าการเติบโตอย่างมั่นคงนะคะ มั่งคั่งร่ำรวย มีอุดม มีการอุดมสมบูรณ์พูนสุขนะคะ ได้รับทรัพย์สินถาวรนะ แต่ว่ามันอยู่ในเรือนมรณะนะ ชื่อมันอาจจะน่ากลัวนะคะ มีข้อดีแล้วก็มีข้อที่จะต้องได้เตือนกันด้วย ตอนที่อลิสสับไพ่นะคะ มีสิบเหรียญเนี่ยมันตกขึ้นมาเองเลยนะนะคะ ก็คือความมั่นคงทางด้านทรัพย์สินนั่นเองนะคะ เหมือนกับเกษตราธิบดีค่ะ ความหมายเดียวกัน คือการเติบโตอย่างมั่นคงนะคะ มีแหล่งรายได้ที่ชัดเจนนะคะ เงินเข้ามาแบบไม่คาดคิดคาดฝัน เป็นไพ่ของโชคลาภเงินทองได้นะ เรามาดูไพ่ใบแรกกันก่อนนะคะ ไพ่ Chariot ขึ้นมานะคะ ไพ่ใบนี้มีชาวกรกฎเป็นชาวประจำไพ่เลยนะ ไพ่ตัวตนของคุณเนี่ยขึ้นมาตั้งแต่ตำแหน่งแรกเลยนะคะ เอ่อ Chariot เนี่ยลักษณะเด่นเลยนะ คือทำอะไรมี goal มีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็พึ่งพาใครไม่ค่อยจะได้ด้วย จะต้องใช้ความสามารถมันสมองสองมือสองเท้าของตัวเองนะคะ หยาดเหงื่อแรงงานเนี่ยในการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ เพราะไพ่ใบนี้นะคือไพ่ของ success นะคะ แล้วไพ่ world เนี่ยขึ้นมาไพ่ใบที่สองอีก คือชัยชนะน่ะนะคะ ความสำเร็จเนี่ยขึ้นมาสิบเหรียญนะคะ ไพ่ใบนี้ก็ขึ้นมาอีกนะคะ มีหลายใบมากๆเลยเกี่ยวข้องกับความสำเร็จขึ้นมาคุณ ถ้าคุณมีแพลนทำอะไรในปีนี้ชาวกรกฎนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้นะ งานที่ราหูเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยนะคะ เช่นงานต่างประเทศนะคะ งานเบื้องหลังงานออนไลน์ต่างๆ งานที่จะต้องใช้คำพูดคำจาการเจรจาการโน้มน้าวนะคะ หรือว่าเป็นงานพวกครีเอทีฟต่างๆ ความคิดสร้างสรรค์การคิดนอกกรอบนะคะ งานที่บางทีจะต้องใช้ วาทศิลป์คำพูดนะคะ ในเรื่องบางเรื่องเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ คุณมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไกลนะคะ ไพ่สองใบเนี่ยขึ้นมาติดกันเลยนะคะ เดินทางไปต่างประเทศไปดูงานระยะสั้นๆนะคะ บางคนก็อยู่แบบถาวรเลยได้นะ Chariot เนี่ยคือคนที่เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะนะคะ หรือว่ากำลังจะมีใครบางคนเดินทางมาพบเจอคุณ คนคนนี้นำความรักมาได้นะคะ ขึ้นมาใต้เนี่ยอัศวินถือถ้วย หรือว่านำเงินนำทองนำโชคลาภนำความสำเร็จนะคะ สามใบแรกเนี่ยมันขึ้นมาพร้อมกัน เวลาดาวราหูเนี่ยมันอยู่ในเรือนมรณะนะคะ เรือนมรณะเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเงินทองนะคะ โชคลาภที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลจากต่างประเทศได้นะคะ ถ้าใครกำลังรอเงินจากต่างประเทศอยู่นะคะ เงินมรดกเงินจากการสูญเสียแบบนี้นะคะ เงินจากการค้าขายก็ได้ค่ะ ทำธุรกิจร่วมกัน มีโอกาสที่จะได้ประสบความสำเร็จนะคะเนี่ย Chariot ขึ้นมาเลยค่ะ ไพ่ประจำตัวคุณ ไพ่ World นะคะ ขึ้นมาเป็นหนึ่งในสามไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับยิปซีขึ้นมาเลย ความสำเร็จค่ะ ความสมหวังนะ แต่ก่อนที่จะสมหวัง อลิสบอกแล้ว ถ้ามันมีไพ่ Chariot ขึ้นมาแบบนี้นะ มันจะต้องผ่านแบบอุปสรรคบางอย่างนะคะ แต่ได้รับชัยชนะเนี่ย หรือว่าความเครียดความกดดันนะคะ มีไพ่แปดดาบขึ้นมาด้วยเนี่ย คือบางทีมันต้องพบเจอกับความเครียดนะคะ หรือว่าการปรับตัวให้เข้ากับสถานที่ใหม่ๆนะ เวลาที่ดาวราหูอยู่ในเรือนมรณะนะคะ ของชาวลัคนาราศีกรกฎแบบนี้ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เหตุการณ์บังคับที่จะทำให้คุณต้องปรับตัว เช่น บางทีคุณอาจจะได้ไปอยู่ในสถานที่ใหม่ๆ ผู้ร่วมงานใหม่ เปลี่ยนงานใหม่นะคะ เปลี่ยนถิ่นที่อยู่ แล้วตอนแรกๆเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยอึดอัดมากๆเลยนะคะ ในการปรับตัวเข้ากับสังคม หรือว่าบางทีเนี่ยมีการจบบางสิ่งบางอย่าง แบบไม่คาดคิดคาดฝันเนี่ย แล้วไพ่นะ ทั้ง Death นะคะ แล้วก็ Tower เนี่ยมันขึ้นมาพร้อมกันด้วยนะคะ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่กับบางสิ่งบางอย่างนะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะ ถ้าสมมุติว่าคนที่ไม่ได้มีปัญหาเลยรักกันดีนะคะ คุณไม่ต้องแบบเครียดกับไอ้ไพ่ Tower กับ Death ที่มันขึ้นมาเลยนะ อาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้ค่ะ ที่มีการจบแบบกระทันหัน เช่นการเปลี่ยนงานอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าการเปลี่ยนถิ่นที่อยู่นะ แต่สำหรับคนที่แบบมันร่อแร่เต็มทีนะคะ มันไม่ไหวแบบนี้นะคะ เวลาดาวราหูมันอยู่ในเรือนมรณะแบบเนี้ยนะคะ คุณจะต้องระวังด้วยนะ มีไพ่ทาง Tower เนี่ย คือการจบแบบกระทันหันนะ จะเป็นเรื่องงานนะคะ เรื่องคนรักนะคะ ความคิดความรู้สึกนึกคิดแบบนี้ก็ได้นะ เรามีไพ่ของ Death เนี่ย มีการพลิกผันบางสิ่งบางอย่าง ไพ่ World เนี่ยนะคะ โดดเด่นเรื่องต่างประเทศเป็นที่สุดเลย วีซ่าทุกประเภทนะคะ Chariot เนี่ยก็ขึ้นมาอีกสองใบนี้นะคะ ใครรอวีซ่าอยู่ทุกประเภทเลยเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้หรือว่าเกณฑ์การตั้งครรภ์มีบุตรแบบไม่คาดคิดคาดฝันนะคะ ขึ้นมามีไพ่ Queen ถือเหรียญนะคะ ขึ้นมาด้วยเนี่ย คือการเจรจางานที่ประสบความสำเร็จนะ หรือว่า การได้รับการอุปถัมภ์จากลูกค้ารายใหญ่ ถ้าคุณเป็นคนค้าขายนะคะ ต้องมีการพูดจาติดต่อโน้มน้าวจิตใจใช้คำพูดอยู่ตลอดเวลาแบบนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ลูกค้ารายใหญ่ค่ะ ควีนถือเหรียญนะ หรือว่าได้คู่อุปถัมภ์นะคะ ได้เช่นกันเลย ไพ่เดสนะคะ หมายเลข สิบสาม ขึ้นมาแบบเนี้ย มันคือการพลิกร้ายนะคะ กลายเป็นดีได้นะ ถ้าคุณมีการจบบางสิ่งบางอย่างมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ Tower มันขึ้นมาแบบนี้ค่ะ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่เนี่ย เพราะอะไร มันมีไพ่ The Star เนี่ยตาม Death ขึ้นมา ถ้ามันมี Death แล้วมันตามด้วยแบบไพ่ที่มัน มันไม่น่ารักนะนะคะ มีทั้งห้าดาบนะคะ ห้าไม้เท้าหรืออะไรแบบเนี้ยนะ อะไรจะบอกว่าเออมันจบมาแล้วก็จะมีความทุกข์เหมือนเดิมนะ แต่จบมาเนี่ย เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆแล้วมีความสงบสุขภายในจิตใจหรือว่าคุณมีความสุขกับชีวิตมากขึ้นกว่าเดิมนะ เออ ถ้าจบกับความรักมานะคะ ตอนนี้ก็อยู่แบบชิลๆสบายๆนะคะ ไพ่ The Star นะคะ ไพ่ใบนี้มีชาวกุมนะคะ เป็นชาวประจำไพ่เดี๋ยวดาวราหูเนี่ยมันจะมาสถิตในเรือนนี้เลยนะ เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตที่มีความสดใสนะนะคะ เหมือนท้องฟ้ามันมืดดำใช่ไหม แล้วตอนกลางคืนคุณเห็นแสงดาวนะนะคะ ต่อให้มันมืดแต่ก็ยังมีแสงอยู่แล้วมีความสุขมีความสบายใจนะคะ ชิลๆ หรือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความรักที่ประสบความสำเร็จได้นะคะ จริงๆไพ่ใบนี้มันคือไพ่ของคนโสดนะ ที่มีความหวังแล้วก็ได้ความหวังจริงๆนะคะ พอไพ่ที่ตามมาเนี่ยมันคืออัศวินถือถ้วยนะคะ กำลังจะมีคนเดินทางเข้ามามอบความรักให้แก่คุณ หรือว่าการเดินทางของชาวกรกฎเองเนี่ย พอไพ่เนี่ยมันขึ้นมาใต้กันเลยนะคะ ทั้งชาริออตแล้วก็อัศวินถือถ้วยเนี่ยมามอบความรักนะคะ มานำสิ่งดีๆนะนำความสุขกายสบายใจนะคะ มามอบให้แก่กันนะ มีไพ่ Devil ขึ้นมาค่ะ ไพ่ Devil นะคะ ดาวราหูแบบนี้ Devil จะไม่ขึ้นมาได้อย่างไรนะ คือความลุ่มหลงนะคะ มีความทะเยอทะยาน อยากจะทำบางสิ่งบางอย่างมากๆนะคะ อยากจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จนะ Devil ขึ้นมา หรือว่าถ้าเป็นความรักเนี่ย ก็เป็นอาการแบบคนคลั่งรักนะ คือมันไม่พอดีนะคะ ไพ่ใบนี้ เพราะฉะนั้นก่อนการตัดสินใจในทุกๆครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การทำธุรกิจนะคะ การงานอย่างเงี้ยนะ หรือว่าแม้กระทั่งความรักนะ คุณจะต้องคิดให้เยอะก่อนนะคะ ก่อนการตัดสินใจได้นะ แล้วมีไพ่เนี่ย ทั้งสี่ดาบเนี่ยมันก็ตามขึ้นมา สี่ดาบเนี่ยคือสภาวะที่มันหยุดนิ่งนะ ก่อนการตัดสินใจครั้งสำคัญนะคะ มีการเนี่ยเห็นผู้ชายคนนี้นะคะ ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยนั่งทำสมาธิอยู่นะ คือเขากำลังตัดสินใจ กำลังจะตัดสินใจในเรื่องบางเรื่อง แต่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ใหญ่นะคะ กับชาวกรกฎเนี่ย Tower มันเลยตามมาเลยเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก่อนการตัดสินใจในทุกๆครั้งค่ะนะ คุณจะต้องมีสตินะคะ ถามผู้รู้ก็ได้นะคะ สี่ดาบ หรือว่า คนที่ทำงานเยอะๆ จะต้องระวังด้วยนะนะคะ ไพ่ทั้งสี่ดาบแล้วก็ไพ่เดสขึ้นมาสองใบนี้นะคะ ระวังเรื่องสุขภาพด้วยสำหรับคนที่ทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำนะ มีไพ่ Tower ขึ้นมาอย่างที่อลิสพูดไปเลยค่ะ คือการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างแบบกระทันหัน คุณอาจจะมีความเครียดกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ ชาวกรกฎนะ คุณจะต้องระวังนะคะ มีไพ่เนี่ยแปดดาบค่ะ คือไม่รู้จะเอาอย่างไรดีนะคะ จะเดินต่อก็เดินต่อไม่ได้ มันคือไพ่ของคนที่มืดแปดด้านนะ แต่จะอยู่ต่อก็อึดอัดนะ จะเป็นในเรื่องการงานนะคะ เอ๊ะ ฉันจะลาออกดี จะไปต่อหรือว่าอยู่ต่อก็งานไม่ชอบเลยนะคะ หรือว่าเป็นด้านความรักก็ได้นะ จะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ แต่เชื่อว่าคุณมีการตัดสินใจนะคะ ในปีนี้เนี่ยไพ่ของตัวคุณเองนะคะ ตัวตนของตัวคุณเองขึ้นมานะ คุณจะมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น ไพ่เนี่ยสี่ดาบขึ้นมาด้วยนะ โอเคค่ะ วันนี้จบแล้วนะคะ กับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ขอบคุณค่ะ